เดี๋ยวเลยครับ
โอ้โหเบาอยู่เลย
โอ้โห คำ
ยังไม่ได้อันนี้เลยเลี้ยวเลยว่ะโอ้
ยังไม่ทำอะไรแกบอกเบาแล้ว
โอ้เบาจริงพี่ ยังไม่ได้ทำอะไรเนี่ย ยังไม่ได้เลี้ยวเลยเลี้ยวแล้วโอ้โห
นี่แหละครับพวงมาลัยไฟฟ้า
โอ้โหนิ่ม
ตัวเก่าที่คุณลูกค้าใช้เป็นเครื่อง
1.9 ครับตัว M อ่ะ 1.9 ตัว M
มันจะหนืด
หนืดกว่าตัวนี้นิ่ม
เดี๋ยวอยากลองขับเดี๋ยวก่อนค่อยๆนั่งดูว่าสบายสบายไหมแค่นั้นแหละ คือต้องเอาคนนั่งเลยไง
ตอนนี้ปรับนะ MU-X ปรับตัวตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะ ก็จะมีระบบ ADAS เพิ่มขึ้นมา
กล้องมันเห็นแบบรถทั้งคันเลยอ่ะมันเบา
ใช่ไหม
เพราะว่ามันเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า
ใช่ใช่เบา
ติดเท้าเลยปื๊ดปื๊ดเลยนะอย่างเงี้ย
เดี๋ยวกลับไป
แซงเซิงก็
กลับไปขับ 1.9 นี่
โอ้โหผิดกันเลยพี่
โอเคดูดิ โอ้โหนิ่ม เลี้ยวเลี้ยวนิ่ม
เวลาขับ
อย่างเงี้ยผมชอบดีจังเลยโอ้โหสุดยอดจะได้เลยครับ
ต้องให้คนนั่งเขาสบายใจก่อน
ชอบเบาะจริงๆชอบเบาะเพราะว่าเบาะมันไอ้นี่ เบาะมันยาวอ่ะ
ถ้าผมจองนี่กี่วันได้รถเนี่ย
สะดวกสบาย ตาบอดก็ขับได้ทุกวันนี้
โอ้โห
แต่กล้องมันดีโอเคได้อยู่ กล้องเขาโอเคอ่ะอันนี้อะไรมั่งนี่ข้างหน้า
ครับ
อ๋อมุมหน้า
310เลยกว้าง
อ๋อข้าง อ๋อข้างนี่ล้อข้างนี่แหละ
เพราะ ท้ายหน้า
อันนี้ซ้ายขวาอ๋อของข้างซ้ายขวาอันนี้ก็หน้าเดี๋ยวว่าความมุมกว้างกว่านี้อ๋อมุม
มาทดลองขับตัว V-Cross นะครับ 4x4 พี่เป็นไงบ้างครับหลังจากที่ขับ
ก็ดีครับพี่ดีครับพวงมาลัยเบานะครับเวลาเร่งอะไรไปดีครับพี่ต่อติดเท้าดีจังเลยพี่นะ
ก็อยากได้อยู่
ขับดีครับนุ่มนวลครับพวงมาลัยไฟฟ้าเบาดีครับเบาแล้วก็นิ่มขับสบาย
ก็สมรรถนะดีครับอัตราเร่งดีนะครับ
ครับผม
เครื่องเงียบ
ครับผม
เงียบนะครับเงียบ
ความรู้สึก
ดีค่ะเบาะดีเบาะนั่งแบบมันยาวอ่ะ
คุณนายจะเน้นเรื่องเบาะเพราะว่าการนั่งอ่ะถือว่าเป็นการที่ได้พักผ่อนไปในตัวเพราะว่าตอนนี้โครงการที่จะซื้อรถ isuzu 4 ประตูของเราเพื่อการเดินทางเนาะ
การเดินทาง
หลังเกษียณละก็
รถเบารถ นิ่มสบายค่ะเวลาขับออกตัวก็แบบเบาๆอ่ะ แรงดีค่ะพวงมาลัยมันเบาค่ะ มันเบามือเลยอ่ะ